สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้รัดพาพี่พาน้องเข้าป่าคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะแต่มื้อนี้เข้าป่าบ่ได้เข้าป่ามาเก็บบอมเบอรี่นะคะพี่น้องค่ะพาพี่พาน้องมาหาเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกสองสามอาทิตย์แดดออกฮ้อนนะพี่น้องค่ะตอนนี้เห็ดเริ่มออกแล้วพี่น้องค่ะรู้สึกว่ายังบ่ได้มีผู้ใดมาเก็บนะคะเขาบ่ได้ ตื่นเต้นคือรัดเนาะรัดก็ตื่นเต้นก็อยากมาหาเห็ดพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เลยเข้าป่าค่ะพี่น้องค่ะมาปุ๊บก็พ้อดอกแรกค่ะพี่น้องค่ะเห็ดผึ้งหวานค่ะพี่น้องพาพี่พาน้องเก็บเห็ดผึ้งหวานค่ะพี่น้องไปค่ะ ดอกแรกของปีค่ะพี่น้องเขามาปุ๊บกับพ่อเลย นี่ค่ะ อุ้ยไปหาต่อพี่น้องค่ะ ยังบ่ได้มีผู้ใดเข้ามาหาด้วยค่ะนี่ ใส่ล่ะ นี่ค่ะพี่น้อง กำลังงาม โอ้ย คือน่ารักเลยพี่น้องค่ะนี่ ว่างแน่ อุ้ยถ้าถ่ายอีกสองสามมื้อมันก็จะใหญ่นะพี่น้องค่ะแต่ว่าก็สิบ่มีเวลาดอกพี่น้องค่ะอุ้ยออกบักหลายนึงพี่น้องค่ะกำลังดอกน้อยๆนี่เต็มเลยเนี่ย คือสิบ่เอามันดอกมันกำลังดอกน้อย นี่ค่ะพี่น้องเต็มเลย มาเร็วโพดค่ะนี่ อันนี้น้ำนี่อันนี้ก็แม่นะพี่น้องค่ะ อุ้ยมันกำลังออก เสียดายได้ว่าสิได้มาอีกบ่นอเพราะว่าสิ เศร้ามากก็สิไปทำงานพี่น้องค่ะบ่ได้มาเก็บเห็ด อันนี้ก็สิแม่นเด้นี่แม่นบ่นี่ นี่ มันกำลังดอกน้อยบ่อยากเก็บมันพี่น้อง ไปหาเบิ่งมองไม้ค่ะพี่น้องค่ะบัดเทือนมีดอกใหญ่ๆเห็นอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะเห็นบ่ เห็นบ่ค่ะพี่น้องดอกขาวๆกำลังบุดออกจากดิน โอ้ย โอ้ย เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ให้มันออกอีกค่ะพี่น้องมีลูกน้อยอีกดอกนึง โอ้ยสามีเอิญมาเบิ่งดอกนี่พี่น้องค่ะโอ้ยกระดอกงามเลยอะ กำลังเป็นบาว โอ้ยกระดอกอ้วนเนี่ย ค่ะพี่น้องค่ะ ขาอ้วนปกเลยพี่น้อง พออีกพี่น้องค่ะอีกดอกนึงแล้ว กำลังงาม อันนี้เห็ดล่มขาลายค่ะพี่น้องค่ะ เขาว่ากินได้ว่าสั่นขาลายๆใช่ปะมันจะมีสองแบบเลยพี่น้องขาลายกับขาบ่ลายแต่รัดบ่เก็บดอกค่ะพี่น้องค่ะรัดบ่กินโอ้พี่น้องค่ะวันเนี้ยขานขึ้นนิ่มๆเดี๋ยวค่อยตัดเบิ่งโอ้ยพี่น้องค่ะอันนี้ก็แม่นค่ะพี่น้องแต่ว่ามันดอกน้อยอันนี้ก็แม่นพี่น้องค่ะดอกน้อยแต่ว่ากะบ่ค่อยน้อยคักดอกพี่น้องแล้วก็เอาอยู่นี่เสียไว้เวฟินซะสิเหี้ยไล่น่ะที่เหรออุ้ยฝนจะตกพี่น้องค่ะตัดขาเห็ดแป๊บนึงค่ะพี่น้องโอ้เสียงฝนมาแล้วอ๋ออันนี้ฝนตกห้ามแล้วพี่น้องค่ะตัดแบบฟ้าวๆฝนจะตกห้าม
Das kann ich machen zu Hause.
Teig zusammen. Kann machen zu Hause, aber möchte nicht viele Auffuhr. ฟ้าวค่ะพี่น้องค่ะฝนจะตกโอ้ยเน่าแล้ว
Schatzi, dann wir nicht fahren oben andere Wald, dann wir fahren Waldshut. Dann du kannst oben nicht gucken willst, ganz einfach.
สามีจมพี่น้องผู้เฒ่าจม อันนี้เห็ดผึ่งเลือดพอดีเก็บมาสองสามดอก ปกติก็บ่เก็บพี่น้องค่ะ พอดีได้เก็บแล้วก็เลยเอามานำอันนี้เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่ง อีเกิลว่าซั่นเห็ดผึ่งเม่นว่าซั่นเขาว่า เห็ดผึ่งเลือด บ่เอาค่ะพี่น้องมันหลาย พี่น้องคะแล้วเห็นกบค่ะพี่น้อง ใช่ละ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ กบได้นี่เนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่แม่นกบบ่ อ้าวแบตเตอรี่ก็สิเบิดบาดนี้ เนี่ยแม่นกบบ่ค่ะพี่น้องค่ะ กบได้นี่เนาะ กบเยอรมัน เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง คือโตลายจังซี่ กบหรือขี้ค้างคาก <laughs> พี่น้องคะแล้วกลับมาหอดบ้านแล้วค่ะพี่น้องคะฝนตกค่ะพี่น้องเลยบ่ได้อยู่โดนแล้วก็แล้วก็ต้องรีบ พากันจะพากันไปซื้อหนังสือค่ะพี่น้องค่ะหนังสือเรียนนะคะพี่น้อง แล้วก็เลยต้องฝ่าวๆเนี่ย เฮ็ดก็อยากเก็บกับพี่น้องค่ะแต่ว่า ก็ต้องฟ้าวไปซื้อหนังสือนะคะเพราะว่าหนังสือเรียนแล้วมันต้องใส่วันจันทร์ค่ะพี่น้องค่ะใส่วันจันทร์ก็เลยต้อง ไปซื้อวันเสาร์ค่ะพี่น้อง วันอาทิตย์เขาก็บ่เปิดเนาะเฮ็ดก็อยากไปหาก็พากันไปหาเห็ดเนี่ย ได้เห็ดมาดิค่ะพี่น้องค่ะ ดอกงามงามแต่ว่าขาบ่งามมัน แม่งเจาะเดี๋ยวจะแค่ออกอีกอยู่ อันนี้ดอกงามนี่ค่ะเห็ดผึ่งหวานพี่น้องค่ะ นี่ดอกตุปุติปิ ดอกน้อยๆมันหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าบ่เก็บมากดอกเพราะว่ามันดอกน้อยก็เอาซ้ำนี่ เบิ่งเนี่ยหัวขาดแล้ว ขาหัก ก็อุ้ย ก็ได้หลายเติบอยู่ค่ะพี่น้องได้แกงใหญ่หนึ่งอยู่เด้อค่ะเนี่ย แกงใหญ่หนึ่งพี่น้องค่ะ นี่ค่ะมื้อนี้ได้เห็ดเผิ่งมา อันนี้เห็ดเผิ่งเกาลักพี่น้องค่ะกำลังออก อันนี้เห็ดเผิ่งเกาลัก ทอดอกหนึ่ง แล้วก็มีเห็ดเผิ่งเลือดพี่น้องค่ะอันนี้เขาเอิ้นเห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งเลือดพี่น้องตอบกับบ่ได้อยากเก็บมาหรอกพี่น้องพอดีละเด็ดดึงมันออกมาแล้วก็เลยเอามานำมันจะออกขมๆแน่ ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้รัดกับพาพี่พาน้องเข้าป่าไปเก็บเห็ดนะคะพี่น้องคะมื้อ มื้อว่างๆนะคะเสาร์อาทิตย์ถ้ามีเวลาแล้วก็สิพาพี่พาน้องไปเก็บเห็ดอีกค่ะ มันทั้ง ถ้ามันยังบ่ทันได้ว่ายก่อนค่ะพี่น้องก็จะพาพี่พาน้องเข้าป่าเก็บเห็ดนะคะพี่น้องคะพี่น้องคะมื้อนี้รักก็ต้องลาพี่ลาน้องคือเก่าค่ะพี่น้องคะแต่ว่าก่อนสิลาพี่ลาน้องรักก็ขอฝากคลิปฝาก วิดีโอให้พี่น้องทุกๆคนรับชมกันเด้อค่ะพี่น้องคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนปิ้งปิ้งปิ้งเนี่ยเด้อค่ะพี่น้องคะจะได้ แจ้งเตือนเวลาเรามีคลิปใหม่ๆนะพี่น้องมันจะได้บ่ได้พลาดคลิปนะคะพี่น้องจะได้พาพี่พาน้องไปหาเห็ดค่ะพี่น้องค่ะจะได้ม่วนๆนำกันค่ะพี่น้องมื้อนี้เราต้องลาพี่ลาน้องก่อนค่ะมื้อนี้สวัสดีค่ะ